แล้วก็กดคำว่า TA setting ปุ๊บ มันจะขึ้นมาให้เป็น pop up นะครับหนึ่งหน้าเนาะ ก็เป็น pop up ตอนแรกมันจะยังเป็น pop up ที่ไม่มีอะไรให้เรากรอกนะครับ เป็นหน้าเปล่าๆ ก็กดตรง library นะครับ เลือก return to start นะ ก็จะเป็นโหมดในการรันนั่นเองนะครับ ก็คือกดลงไปเริ่มต้นจุดไหนกดลงไปนะครับ ใน target ที่เราต้องการสุดท้ายแล้วเขาก็จะถอนหัววัดกลับมาที่จุดเดิมนะครับ ก็เป็นโหมด return to start ก็จะขึ้นมาให้เป็นหน้าที่มีช่องต่างๆ ให้เรากรอกนะครับ ตัวนี้กรอก สิ่งที่เราจะกรอกได้เลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ test mode test mode มีให้เราเลือก 2 ตัวก็คือ tension กับ compression ทุกหลักการจะเป็น compression หมดเลย compression puncture shearing cutting extrusion ทุกตัวเป็น compression ยกเว้นตัวเดียวคือการดึงจะเป็น tension นะครับ ก็เลือกได้ เครื่องจะ default เป็น compression เสมอนะครับ ต่อมานะครับ pre-test speed post test speed post test speed สามตัวนี้นะครับ มีคำว่า speed ต่อท้าย speed ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวแขนเครื่องหรือหัววัดนั่นเองก็คือเมื่อเช้าที่เห็นไปเนาะก็คือตัวหัววัดเขาจะเคลื่อนที่ลงมา เจอกับตัวอย่าง เจาะเข้าไปในตัวอย่างแล้วก็ถอนกลับขึ้นมา เขาจะเคลื่อนที่โดยการใช้ speed พวกนี้นะครับ pre-test ก็คือการเคลื่อนที่ในอากาศ ก่อนที่จะเจอตัวอย่างเขาจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับเราตั้ง เมื่อจับได้ trigger force ที่เราวางไว้ เจาะลงไป เขาจะใช้เป็น test speed เมื่อถึง target ที่เราวางไว้ เขาจะถอนหัววัดขึ้นมาด้วย speed ที่เรียกว่า post test speed ตัวเครื่องจะ default ให้เราเป็น 1 2 10 นี่คือ speed ที่เขาคิดมาแล้วว่าเออมันสามารถเออมัน cover ผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างแล้วนะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้มี reference มานะครับ เราสามารถใช้ speed ตัวนี้ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเรามี reference มาแบบตาม paper เราบอกว่าเออ paper เขาใช้ speed เท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วก็แก้ไขตามเขาได้นะครับ ตัว speed ตรงนี้แก้ได้นะครับ ไม่ซีเรียสเนาะแบบคือบางคนแบบเออห้ามแก้อะไรเงี้ยเออตัวเองมันแก้ได้นะครับ ก็ถ้าเรามี reference มาหรือเรามีสมมุติเราเคยทำ speed นี้มาเออมันใช้ได้ดีก็ใช้ตามได้นะครับ
ตัว unit อันนี้คือเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้เนี่ยครับ
อ๋อ โอเค
เปลี่ยนได้หมดเลย อยากได้เป็นเซนอยากได้เป็นมิลเป็นฟุตนิ้วได้หมดเลยครับ ได้ต่อมาเป็น <coughs> target mode นะครับ target mode ก็คือระยะทางที่เราต้องการจะให้ตัวหัววัดเขาเคลื่อนที่ลงไปในตัว product ของเราเราต้องการจะให้เขาเคลื่อนที่ไปกี่เซนกี่มิลหรือเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความสูงตัวอย่างเราก็สามารถเลือกได้เนาะ target mode จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 โหมดนะครับ distance strain แล้วก็ force เริ่มต้นเลยที่ distance distance ง่ายเลยก็คือ ตัวอย่างสูงเท่าไหร่สมมติเราวัดตัวอย่าง ตัวอย่างเริ่มต้นของเราสูงที่2เซนติเมตรก็คือ 20 มิลใช่ไหมครับแต่เราไม่สามารถเคลื่อนที่ตัวหัววัดไปที่2เซนติเมตรได้นะครับ เราจะมีหลักการตั้งก็คือตัวอย่างสูงเท่าไหร่นะครับ ให้ลบออกประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนก็คือ 0.5 ก็คือ 5 มิลเนาะถึง 10 มิลนะครับ ก็คือ 0.5 เซนถึง 1 เซนเราจะทำการเหมือนกับว่าไม่ตั้งตัว distance ให้เป็นระยะสูงสุดของตัวproduct ของเราได้นะครับ เพราะว่าเอาไว้สำหรับตัวป้องกันตัว load cell เนาะเผื่อบางทีระยะที่เราวัดอาจจะคลาดเคลื่อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า setting ผิดตรงนี้มันอาจจะส่งผลกับตัว load cell ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็คนเขาก็จะนิยมเนาะเป็นตัว distance กันนะครับเยอะ หรือถ้าบางคนบอกว่าไม่ต้องการวัดเป็น distance ต้องการเป็น 50% ของความสูงตัวอย่าง หรือ 90% ของความสูงตัวอย่างอะไรเงี้ย ก็ให้วัดเป็นโหมด strain นะครับ ตัว strain เขาก็จะวัดเป็นความเปอร์เซ็นต์ความสูงตัวอย่าง ก็คือตัวอย่างสูงเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะวัดตัวเครื่องเขาก็จะวัดเองว่าเออตรงไหนคือ 0% แล้วกดลงไปอีก 90% คือตรงไหนนะครับ
อันนี้ก็คือจะ auto เลยว่าเครื่องมันจะ detect เองไม่ต้องใส่ตัวเลข
ว่า detect เองว่าอะไรครับ
ไอ้ว่าตัวอย่างมันสูงเท่าไหร่
อ๋อไม่ใช่ครับ ก็คือเราแค่ตั้งโหมดตรงนี้ให้เขาแล้วก็
ตั้งโหมดนี้อย่างเดียว
calibrate height
อือฮะ
แล้วเขาก็จะจัดการของเขาเองใช่ครับ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทำได้แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำสำหรับการวัดในครั้งแรก ก็คือ force ก็คือ target mode เป็น force เพราะว่าอะไรที่เราไม่แนะนำเพราะว่าถ้าเรามี product ใหม่มาในครั้งแรก เราจะยังไม่รู้ว่าตัวอย่างของเราอ่ะ มันมี force ที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวอย่างของเรามาปุ๊บ เรากำหนดว่าให้เจาะลงไปที่ถึง200 กรัมปุ๊บ test ไปเรื่อยๆ ตัวอย่างของเรามันดันนิ่มกว่า 200 กรัม เขาก็จะกดลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ 200 กรัม บางทีการกดลงไปเจาะลงไป มันเจาะฐานเนี่ยมันโดนฐานพวกเนี้ย มันก็ไม่ใช่ค่าที่แท้จริงและมันก็จะส่งผลเสียกับตัว load cell ด้วยนะครับ ก็เราจะไม่แนะนำให้ใช้โหมด force ในครั้งแรกที่เรากด แต่ถ้าสมมติว่าในครั้งแรกเราใช้โหมด distance ปุ๊บ เรารู้แล้วว่าที่3เซนติเมตรหรือ 3 มิล เอ้ย30 3 3 3เซนติเมตรหรือ 30 มิลเนาะ ตัวอย่างของเราใช้แรงอยู่ที่ 200 กรัม เราก็อาจจะตั้ง 200 กรัม หรือตั้ง 150 กรัม อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถทำได้ แต่เราจะไม่แนะนำให้ใช้ในครั้งแรกนะครับที่เราวัด แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นใครวัดเป็น force นะครับ ก็จะเป็น distance กับ strength เป็นหลักเลย ต่อมานะครับ ตัวต่อมาจะเป็น trigger type trigger type กับ trigger force ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นคำว่า auto force auto force ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า trigger force ต่อลงมาจะเป็นทันล่างเนาะ เป็น 5 กรัม 5 กรัมตรงนี้คืออะไร อะไรคือ 5 กรัมนะครับ trigger type กับ trigger force ตรงนี้นะครับ ที่โชว์เป็น 5 กรัมก็คือ เครื่องจะเริ่มเปลี่ยนจาก pre test speed เป็น test speed เมื่อเขาจับได้แรง 5 กรัม ไม่ใช่ว่าเขาเจอผิวหน้าตัวอย่างปุ๊บ เขาเปลี่ยนทันที เขาเริ่ม test ทันที ไม่ใช่นะครับ เขาจะต้องเจอผิวหน้าตัวอย่าง และจับได้ trigger force ที่เราวางไว้ ก็คือเขาจะต้องจับให้เจอผิวหน้าตัวอย่าง และเจอแรง 5 กรัม เขาถึงจะเริ่มเปลี่ยนจาก pre test speed เป็น test speed ทำไมเขาถึงตั้งที่ 5 ทำไมไม่ตั้ง 1 หรือแบบ test เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีตั้งต่ำไปอย่างเงี้ย การเคลื่อนที่เขา เขาเจอแรงลม เขาเจอการสั่นอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะนับว่าตรงนั้นคือผิวหน้าตัวอย่าง ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ใช่เนาะ ก็เลยตั้งแนะนำว่าเป็นที่ 5 ตั้งต่ำกว่านั้นได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าต่ำได้ไม่ต่ำกว่า 3 เนาะ 1 2 อย่างเงี้ยก็เป็นพวกแรงลมในบรรยากาศ หรือเป็นพวกการสั่นอย่างเงี้ยก็เราจะการตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็นการ detect เขา protect เขานิดนึง บางที 5 กรัมเขาอาจจะเจาะลงไปในผิวหน้าสักนิดนึง แล้วถึงจะเริ่มวัดอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการ protect เขานิดนึงนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราใช้เลยก็คือ button button ตัวนี้นะครับ เขาจะไม่สนใจว่าผิวหน้าตัวอย่างอยู่ตรงไหน เขาจะเริ่มวัดจากหลังจากที่เรากด start test เลยนะครับ ในกรณีที่ใช้ button ก็คือจะเป็นกรณีที่ผิวหน้าตัวอย่างไม่สม่ำเสมออย่างเช่นพวกซีเรียลนะครับ หรือหัววัดที่เป็น five blade นะ ก็จะมีเหมือนกันนะครับตัวนี้ เพราะว่าหัววัด five blade อย่างเงี้ยเขาจะเป็น 5 ใบมีดในหนึ่งหัววัดใช่ไหมครับ บางทีตัวอย่างของเราอ่ะทั้งเบลอย่างเงี้ยผิวหน้ามันไม่ได้เสมอกันตลอดทั้งเบลอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะใช้เป็นโหมด button เพื่อลด error ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในตัว five blade นะครับกับอีกตัวหนึ่งจริงๆก็มีมาให้เป็น pre-travel ก็คือเคลื่อนที่ไปเท่าไหร่กี่เซนกี่มิลก่อนแล้วถึงจะเริ่มวัด แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ ก็จะเป็นตัว Auto Force เนี่ยกับ Button Auto Force นิยมที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ Button ก็ใช้บ้างนะครับสำหรับตัวอย่างที่ผิวหน้าไม่สม่ำเสมอนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็คือที่เหลือเขาจะเป็น setting ของตัวเครื่องนะครับ เราก็จะแก้ได้จากตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับก็จะจบสำหรับหน้าการ setting ของตัว TA นะครับ Lana Test ที่เราเรียนมาตอนนี้อยู่ที่ TA หมดเลยเนาะ TA TA Calibrate TA TA Setting เนี่ย TA TA Lana Test นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับก็จะเป็นหน้า pop up ขึ้นมาให้เรานะครับ หน้าแรกเลยinformation นี่ตัวนี้เลย File ID เราต้องการจะให้ตัวอย่างของเราชื่ออะไรกรอกได้เลยนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ขอให้เป็นภาษาอังกฤษนะ หรือตัวเลขนะครับ ห้ามเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ให้จบแนะนำให้จบท้ายด้วย underscore นะครับ เพราะว่าหลัง underscore เขาจะต่อท้ายด้วยตัวเลข 1 ตัวหรือ 2 ตัวนะครับ เป็นตัวเลขชุดหนึ่งที่เป็น file number file number คืออะไร file number คือจำนวนซ้ำในการทำการทดลองนะครับ ก็คือตัวอย่างหนึ่งเราอาจจะ test 10 ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ตัวเลขเขาก็จะ run ให้1ถึง10เราก็จะรู้เลยว่าชุดนี้คือชุดเดียวกันนะครับ เป็น sample 1 ซ้ำที่1อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ run ไปเรื่อยก็เป็น sample 1ถึงซ้ำที่ 10 หรือซ้ำที่ 20 ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราจะทำกี่ซ้ำ แล้วก็ตัวต่อมานะครับที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ auto save เนาะ ติ๊กตลอดนะครับ Auto Save มีความสำคัญยังไง Auto Save มีความสำคัญก็คือ ในกรณีที่เราทดสอบเสร็จไปแล้วนะครับ สมมติ 1 กราฟใช่ไหมครับ เรา test ไป 10 กราฟ ถ้าเรากด Auto Save เอาไว้นะครับ เขาจะบันทึกให้เราโดยอัตโนมัติในโฟลเดอร์ที่เราเลือก แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้ติ๊กเอาไว้ ตอนสุดท้ายถ้าสมมติเราลืมเซฟเนาะกราฟก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเราติ๊ก Auto Save ปุ๊บเราก็จะเลือกโฟลเดอร์เลย กดตรงที่สามเหลี่ยมด้านหลังแล้วก็ browse ไปนะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บ เราจะเก็บไว้ที่ไหนก็เลือกโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เลือกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปแถบที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นแถบ probe selection ก็จะเป็น probe ที่เราใช้งานเนาะ ก็คือเหมือนกับเขาจะเก็บไว้เป็น Data ให้เราว่าตัว setting นี้โปรเจกต์นี้เราใช้สำหรับการวัดแบบนี้ใช้หัววัดอะไรเราก็เลือกดูได้ ก็จะมีรหัสให้นะครับ ที่กล่องอย่างเงี้ยนะครับ A/MPP P/50 อะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลือกรหัสได้ ถ้าเป็นกล่องสีขาวก็เป็น P/1 อะไรเงี้ยนะครับ ดูได้นะครับโอเคแล้วก็เลือกไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแถบพารามิเตอร์นะครับ แถบตัวนี้จะใช้ในกรณีที่เราวัดเป็น stress strain นะครับ ก็คืออย่างเช่นพวกที่เราจะต้องค่าทางพื้นฐานทางวัสดุศาสตร์นะครับ ที่เราจะใช้ค่า stress strain หรือต้องการค่า stress strain ไปพลอตต่อเป็น modulus อะไรเงี้ยเราก็ต้องมากรอกหน้านี้ ความหนาความกว้าง ความยาวตัวอย่างอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาเป็นแถบ Data Acquisition นะครับตัว acquisition ตัวที่เราแก้ไขได้คือตัว acquisition rate นะครับ ตัวนี้ มันมีหน่วยเป็น point per second มันคืออะไร มันคือจำนวนจุดในการเก็บข้อมูลต่อ 1 วินาที เราต้องการจะให้เขาเก็บถี่หรือเก็บมากน้อยแค่ไหนเราเลือกได้ มีตั้งแต่หยาบ 0.1 จนถึง 2,000 จุดต่อวินาที ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ต้องการจะแก้ไขอะไรก็ 200 default ของเครื่องใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นอะไรที่เป็นพิเศษพิเศษนะเขาก็จะบอกมาใน reference ยังไงเขาก็จะบอกว่าบางทีเขาถ้าเขาไม่ได้ใช้ 200 เขาก็จะบอกมาว่าเขาใช้เท่าไหร่นะครับถ้าเขาไม่ได้แจ้งก็แสดงว่าเขาใช้ 200 หรือมันจะมีในกรณีที่ใช้ 500 อย่างเงี้ยก็จะเป็นพวก standard ขนมปังเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน แล้วก็ตัววัดความกรอบของตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างไหนที่ก็ตามที่เราต้องการดูความกรอบนะครับเขาจะต้องใช้ 500 จุดต่อวินาที โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปที่แท็บสุดท้ายคือแท็บ post test นะครับ แท็บ post test ก็คือหลังจากที่เครื่องเขาวัดตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการจะให้เขาคำนวณผลเลยไหมนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เนาะ มันก็จะมีการคำนวณ 2 แบบคือ quick calculation นะครับ เราก็จะมาติ๊กตรง config เราต้องการค่าอะไร เราก็มาติ๊กได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะครับ หรือถ้าเป็นอะไรที่แบบว่าพิเศษกว่าในช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นการ run macro เนาะ ก็อาจจะต้องมีการสร้าง macro ในการ run ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นพวกค่าความกรอบอย่างเงี้ย ต้องเขียน macro ขึ้นมานะครับ การหาค่า mean force แรงคงที่อะไรเงี้ย ต้องเขียน macro ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ตั้งค่าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็พร้อมที่จะ test นะครับ ในกรณีที่เรามีหัววัดมีตัวอย่างอย่างเงี้ยเราสามารถกด start test ได้เลยแต่ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวขอไปเป็นตัวอย่างก่อนแค่มาตั้งค่าไว้นะครับ ก็ให้กดตัว apply โอเค แล้วก็ cancel ไป หน้านี้จะหายไป แต่ setting ทุกอย่างที่เราตั้งเมื่อกี้มันจะยังอยู่นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมตัวอย่างแล้วก็มาเตรียมหัววัดตั้งตัวอย่างแล้วก็ test ได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้มีอะไรสงสัยไหมครับเดี๋ยวเรา